สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองที่คิดถึงของคุณครูตุ๊กตานะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตามีหัวใจอันเล็กๆนะคะ มาฝากคุณแม่ที่คิดถึงทุกคนนะคะ หนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ครับนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง วันแม่แห่งชาตินะคะ เรียนเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เด็กๆปฏิบัติตัวในวันแม่แห่งชาติได้ถูกต้องนะคะ ความสำคัญของวันแม่เด็กๆรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้นะคะ คุณครูตุ๊กตาจะบอกเด็กๆนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ จะเป็นวันพระราชสมทบของ พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้าของเราพระราชินีนะคะ เขาเลยให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีเป็นวันแม่ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่นะคะ แม่เราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่าใครคลอดเรามาคะ คุณแม่นะคะ เราอยู่ในท้องแม่ เก้าเดือนนะคะ พอถึงเก้าเดือนปั๊บเราแม่ปวดท้องคลอดเรามา คลอดเรามาดูแลเราอีกกินนมแม่เลี้ยงดูเรามา ป้อนข้าวป้อนน้ำก็เป็นแม่นะคะ พอออกมาเสร็จแล้ว เราก็มีพระคุณแก่ท่านนะคะ ใครที่ไม่มีแม่นะคะ จะอยู่กับคุณป้านะคะ คุณย่าคุณยาย คุณน้าเลี้ยงเรามาก็เราก็เป็นแม่ได้นะคะ ด้วยความเคารพ ถ้าวันแม่เราเอาดอกอะไรให้คุณแม่คะ ดอกประจำวันแม่คือดอก มะลินะคะ มีกลิ่นหอมสีขาว เราใช้มาร้อยมาลัยนะคะ ให้กับไหว้แม่ของเรา คุณย่าคุณยายคุณน้าคุณป้าคุณอาที่เป็นผู้หญิงก็เป็นแม่เราได้นะคะ ไหว้ให้ความเคารพนับถือนะคะ ที่ท่านเลี้ยงเรามา ให้ความเคารพ บอกว่าหนูรัก แม่ค่ะ ถ้าผู้ชายก็บอกว่าผมรักแม่ ครับนะคะ อย่าเถียงอย่าด่าท่านท่านเลี้ยงเรามาเรามี ท่านมีพระคุณแก่เรานะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะอ่าอย่าลืมบอกรักแม่ นะคะ ผู้ชายรักแม่ผู้หญิงก็ รักแม่ให้ความเคารพท่านนะคะ ตอบแทนท่าน ดูแลท่านนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานนะคะ โดยการระบายสีนะคะรูปหัวใจ บอกว่าหนูรัก แม่ค่ะ ผมรักแม่ครับนะคะ แล้วอีกใบงานหนึ่งให้ระบายสี พระบรมราชินีนาถของรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เป็นวันสมทบของท่านให้ระบายสีให้สวยงาม นะคะ เด็กๆเข้าใจนะคะ อย่าลืมบอกรักคุณแม่นะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาคุณครูตุ๊กตาพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักแม่ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย